โอเคครับแชทวันนี้ก็ขอสวัสดีช่องแชททุกคนอีกเช่นเคยครับผมกลับมาอีกครั้งแล้วครับผมครั้งที่เท่าไหร่อะ ไม่ดูนะกับ WinThaWalk นะครับผมแชทก็ขอสวัสดีไว้ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค วันนี้เนี่ยเนื่องจากสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับแชท นะครับที่เป็นคลิปแนะนำ gem Crystal เนื่องจากมีกิจกรรมอีเวนต์สนามรบแดงมาใช่ไหมครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับผมเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะผมมีโข่งแชทเซิร์ฟมาถามนะครับว่าแบบช่วยทำคลิปแนะนำ Artifact ได้ไหมนะครับคือจริงๆเนี่ยการแนะนำ Artifact อยู่ใน plan ที่ผมจะทำต่อจากคลิปนี้อยู่แล้วนะครับผมเนื่องจากจะไล่ไปทีละ step ว่าการ PVP เนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง แต่ก็ไม่อยากจะ อัดยัดนะครับเนื้อหาไว้แน่นในคลิปเดียวให้มันยาวให้มันน่าเบื่อนะครับ แล้วก็ต้องมานั่งย้อนดูยากๆเลยแยกเป็นคลิปๆไว้ดีกว่านะครับผมโอเคครับแชทเราเหมือนเดิมเลย ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าการใส่ artifact ของแต่ละสายเนี่ยที่วันนี้ผมจะแนะนำเนี่ยทั้งสายถึกสายแรงสายหลบนู่นนี่นั่นเนี่ย มันควรจะใส่ยังไงนะครับแชทใครที่กำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่นะครับผม ร้านนี้เท่านั้นครับแชทจูนบิโก
อยากเติมเกม เลือกร้านจูมิโกะช็อป เติมเกมด้วยตัวเองได้ง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์จูมิโกะช็อป แค่เลือกเกม เลือกแพ็ค ก็พร้อมลุย จูมิโกะช็อป ร้านเติมเกมมือถือที่จดทะเบียนอย่างถูกต้อง รีวิวจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 คน บริการเติมเกมสุดคุ้ม ถูกใจสายเปย์เติมเร็ว ไม่ต้องรอ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง
โอเคครับแชทก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูเซตแร่สุกสว่างของแต่ละสายว่ามันต้องใส่อะไรบ้างเนี่ยเรามาดูนะครับผมเซตนะครับผม Artifact หรือว่าวัตถุโบราณก่อนนะครับผมแชทซึ่ง Artifact ในเกมเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 3 ชิ้นหลักๆครับผมแชทก็คือ flag คาบัว ซึ่งเราเรียก flag เนี่ยว่า flag ฟาร์มมอนนะแชทเห็นไหมคุณดู stat มันลด damage มอนเพิ่ม damage มอนเพิ่มเลือดบาบาบานะซึ่งเราจะไม่พูดถึง PVP ที่เราจะพูดถึงวันเนี้ย เราจะพูดถึงแค่ 2 วัตถุโบราณหรือว่า2 flag ครับผมก็คือ นะครับผมอันแรกที่เป็นก้อนกลมๆสีฟ้าๆเนี่ยว่า มันคือ flag DR ครับแชทซึ่ง flag DR เนี่ย มัน ไม่ได้หมายความว่าใช้แค่กับตัวลดความเสียหายหรือว่าตัว DR นะครับแชทแต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนด้วยว่า flag DR เนี่ยตัวที่เป็นตัว damage ที่ไม่มี stat หลบนะผมและเขาไม่ได้จะเล่นหลบด้วยเนี่ยก็คือเล่นเป็นตัว damage กันเนี่ยเขาจะใส่อันนี้ครับแชท อันเนี้ยคือ flag ที่ตัว damage จะใส่กันด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่ตัว DR หรือว่าตัวถึกนะชิ้นถัดไปก็คือ flag หลบครับแชทเนี่ยที่เป็นก้อนอะไรเนี่ยเหมือนอะไร ตุนๆเป็นก้อนเนี่ยเนี่ยแหละนะมันก็คือ เป็น flag หลบนะผมแชท evasion นั่นเองก็จะเพิ่ม stat หลบนะผมซึ่งที่แชทเห็นด้านขวามือเนี่ยของผมที่มันออกเป็นสีแดงๆเนี่ยมันคือการที่คุณไปอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะผมซึ่งวิธีอัปเกรดนะก็นะผมแชท มันก็จะมีวิธีของมันอยู่นะซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ตรงนี้มึงนะ อัปเกรดใช่เนี่ยมันจะต้องใช้เม็ดนี้ผมแชทในการอัพ ซึ่งมันก็มีอีกวิธีหนึ่ง นะเราสามารถ ใช้เม็ดเล็ก100อันได้ครับแชทนะมันก็คือเม็ดเล็กที่เราไปฟาร์มตาม map เอเดเนียนแล้วมัน drop มาแชทอันเนี้ย เราสามารถซื้อ100เม็ดได้ในการทำซึ่งแบบไหนคุ้มกว่าเนี่ยคุณไปนั่งคำนวณเอานะครับแชทอันนี้ผมไม่ขอ เสียมันจะเสียเวลาในคลิปแนะนำนะเพราะว่ามันก็จะมีอยู่เหมือนกันว่าซื้อแบบนี้คุ้มกว่าแต่บางคนก็บอกว่าไม่คุ้มเพราะว่าราคาสะเก็ดเวทมนต์ที่ต้องซื้อเอามาประกอบด้วยเนี่ยมันก็แพงนะแชท คุณลองไป compare ดูเอาว่าแบบไหนคุ้มหรือไม่คุ้ม นะ ครับผมแชทอันนี้ก็เป็นส่วนของแร่นั่นเองหลบกับ DR นะ ไป manage กันเอาว่าควรจะใส่อันไหนนะผมหลบก็ใส่หลบ DR ก็ใส่ DR ตัว damage ที่ไม่มีหลบเขาก็จะใส่ DR กันประมาณนี้เป็นคร่าวๆไปนะครับผมแชทโอเค โอเคครับผมแชทในส่วนถัดมาเนี่ยที่เราจะพูดถึงเป็นส่วนแรกนะครับผมก็คือ นะครับเซตแรกของสายโจมตีนะผมแชทหรือว่าสายแรงนั่นเองอันนี้เดี๋ยวผมต้องขอแบ่งแชทให้ทราบก่อนนะครับว่าเซตที่ผมจะพูดถึงในวันเนี้ยผมจะยกมาแค่3เซตแล้วไม่เหมือนกับตอนที่เราใส่ gem นะครับที่เราแบ่งเป็นสายแรงสายแม่นแล้วก็สายถึกถูกไหมครับแต่ในคลิป Artifact เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสายแรงนะครับแชทแล้วก็ ทางด้านของสายถึกที่จะแบ่งออกเป็น นะครับ DR นะครับสายลดความเสียหาย แล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือสายหลบ นะครับผมก็คือ evasion นั่นเอง ทำไมเราถึงไม่แนะนำนะครับผมเซตแร่แม่น นะครับผมแบ่งเป็น 3 สายเหมือนตอนคลิป ที่แล้วที่เราทำเป็น คลิปแนะนำ gem นับแชทอันนี้ผมขอพูดแนะนำพื้นฐานก่อนเลย เพราะว่าทางด้านของ Artifact เนี่ยเมื่อเรา นะครับลดหรือว่ายอมเสีย stat พลังโจมตีหรือว่าเสีย stat นะครับผม DR ที่เป็นลดความเสียหายหรือว่า evasion หลบหลีกเนี่ย แล้วไปใส่แม่นแทนมันไม่คุ้มครับแชทไม่คุ้มไม่คุ้มเลย นะครับผมแชทใน Artifact เนี่ยมีคนเขาทดลองแล้ว แล้วเนื่องจากเซตแร่เนี่ยมันก็เพิ่มค่าความแม่นยำไม่ได้เยอะนะครับผม ใครไม่เชื่อลองไปหาดูได้ว่าเซตเพิ่มแม่นยำเนี่ยใน Artifact จะเพิ่มประมาณ24 30 30 กว่าอย่างเงี้ยซึ่งคุณใส่เหลืองนะครับเม็ดใหญ่สุดที่เป็นเม็ดคลังเนี่ยเม็ดเดียวคุณได้ 84 ดังนั้นใน Artifact ใส่ยังไงก็ไม่คุ้มครับ อันนี้เป็น knowledge หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ หมายถึงว่าเป็น info เป็น ความรู้ใหม่ละกันนะเป็น knowledge กันไปนะครับผมทีนี้เนี่ย เรามาเข้าสู่เซตแรกที่จะพูดกันเลย ก็คือสายเซตแรงเซตแรงเนี่ยผมจะให้แชทใช้ 2 เซตครับผมที่ผมแนะนำแล้วมันเพิ่มพลังโจมตีแบบสุดๆ ก็คือนะครับเซตแรกคือเซตที่ผมกำลังจะขึ้นให้นะ ก็คือเซตโทสะ2พิฆาต2นะครับผมแชท ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม ซึ่งเซตนี้เนี่ยจะเป็นเซตที่ได้ stat พลังโจมตีมากที่สุดเพราะว่าอะไรครับ มันเป็นเซตที่นะครับผมได้ทั้งพลังโจมตีรวมทั้งหมดเนี่ย24 หน่วยนะแล้วคุณก็จะได้ ความเสียหาย cri ไม่ใช่อัตรา cri นะครับแชท เป็นความเสียหาย cri หรือว่าเรียกว่า cri damage นั่นเองอีก 5%แต่ครับแชทเซตเนี่ยเขาเรียกว่าเซตแลกเลือดครับผมมันคือเซตที่ใส่ปุ๊บเนี่ยคุณเห็นผลไหม นะเห็นปะเราจะได้ลดนะ เราจะโดนลดความเสียหายหรือว่าค่า DR เราเนี่ยจะหายไป 15 หน่วยหลบหลีกหายไปอีก 25 นะครับผมแชท แล้วข้างล่างก็คือผลที่เราจะได้นะว่าเป็นพลังโจมตีบวก 20 เสียหายคิบวก 3 นะครับผมทีนี้เนี่ยมันก็จะมีแชทบางคนบอกผมว่าเอ้าพี่ ไหนพี่บอกว่าได้พลังโจมตีบวก25ได้พลังโจมตีบวก24นะครับผมแชทแล้วก็ได้เสียหายคีอีก3ได้ 5% นี่ทำไมในภาพเขียน20กับ3คืองี้ครับแชท คือทางด้านของตัว patch เกมที่เขาออกมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเขาใช้เป็นผลเฉยๆครับผมคือผลด้านซ้ายมือเนี่ย stat ที่เราได้ รับเนี่ยจะเป็นผลจากการใส่ซึ่งเขาอะยังไม่รวมตัวแร่ที่เราใส่ไปนะครับผมแชท หลายคนงงคือไงพี่ผมฟังนะงงคือหมายความว่าพอเราใส่ไปครบ4อย่างเนี่ยเราจะได้พลังโจมตีบวก20และเสียหายคิบวก3เนี่ยแยกออกมาต่างหากกับแชทโดยที่ไอโทสะ2ที่บวกโจมเม็ดละ2เนี่ย เขายังไม่ได้นับรวมไป get ไหมมันก็หมายความว่าถ้าเราใส่โทสะ2นะครับผม2เม็ดก็จะเป็นโจมบวก4แล้วก็จะเอาบวก4เนี่ยไปรวมกับผลที่มันเป็นผลเซตแรกที่บวก20เนี่ยรวมแล้วก็จะได้24พิฆาต2พิฆาตเสียหายคิเม็ดละ 1% ไปบวก3นะครับผมเราใส่2เม็ดก็บวกที่2ก็เป็น5ประมาณนี้ครับชัดเวลาเราบวกเซตแรกเราจะต้องบวกอย่างนี้แต่ตอนเนี้ย patch ล่าสุดของในเกมเนี่ยดูนะเดี๋ยวผมจะ เอาเมาส์ไปชี้มันจะรวมมาแล้วครับผมแชทคือหมายความว่า ยังเนี่ย เซตก็ยังไม่ได้บวกรวมให้โอเคแชทช่างมันครับก็คือคุณก็ต้องมานั่งรวมเองอยู่ดีนะแต่อันเนี้ยมันเป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณนะครับหลังจากนี้นั่นเอง โอเคครับแชทซึ่งเซตสายโจมตีนะครับผมสายที่2เนี่ยที่ผมจะให้ก็คือเป็นพลังโจมตีเหมือนกันนะแชทแต่ว่านะครับผมมันจะเป็นเซตที่ไม่ต้องแลกเลือดนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างเลยนี่อันนี้ นะครับผมภาษาไทยมันคือเซตอสูรนะครับผมชนเผ่ามนุษย์นะ เราก็จะเรียกเซตนี้กันว่าเซตโจมนุษย์นะครับผมทุจริตนั่นเองเพราะว่ามันใส่ตัว แร่ที่ชื่อว่าทุจริตเนี่ย3เม็ดนะครับผมแชทแล้วก็มีแร่หลากสีอีก1เม็ดนะครับผมซึ่งทุกอย่างสามารถหาซื้อได้ในตลาดเลยลองไปหาดูนะครับผมแชททุจริต3หลากสี1นะครับผมซึ่งนะครับผมเซตเนี่ยผมต้องเรียนบอกแชทก่อนเลยว่ามันคุ้มสุดครับผมเนื่องจากถ้าคุณเห็นเนี่ยเห็นไหมผลเซตเนี่ยโจมตีเผ่ามนุษย์บวก12นะครับผมก็คือโจมคนเนี่ยแหละแล้วก็โจมมอนเผ่ามนุษย์ด้วยบวก12ทีเนี้ย ทุจริตเนี่ยครับมันเม็ดละ4แชทหมายความว่าคุณใส่เพิ่มไปอีก3เนี่ยมันก็จะเป็น10 12ถูกไหม4 3 10 12เอา12บวก12มันก็จะเป็น24เท่ากับเซตเมื่อกี้ครับแชทแต่เราจะไม่ได้ผล เสียหาย cri 5%เหมือนกับเซตแลกเลือดอันเมื่อกี้ ซึ่งผมบอกก่อนนะ cri damage 5%ใน PVP เยอะเยอะมากครับ เยอะมาก ถือว่าเยอะมากแล้วส่งผลใน PVP พอสมควร แต่ทีเนี้ยผมจะบอกก่อนว่า DR ที่เสียไป 15 หน่วยของเซตเมื่อกี้ แม่งส่งผลใน PVP ยิ่งกว่า cri damage 5%นะแชทดังนั้นหมายความว่าพวกอาชีพ iframe พวกอาชีพที่พิวๆอยู่แล้วสามารถหลบ damage ด้วยกับมือคุณได้อะเอา skill play โถมเนี่ย ผมแนะนำนะเซตแรกสุดอะแม่งโหดสุด ใช่ แต่ถ้าเป็นเซตที่แบบคุณอยากแรง แต่คุณรู้สึกว่าคลาสที่คุณเล่นเนี่ย คุณลองแล้วมันต้องมีวนซุปอาร์มนะครับผมแชท มันต้อง trade damage แล้วคุณรู้สึกว่าตัวมันบางไป ใช่ครับ คุณไม่ได้กากหรอกผมบอกให้ เซตนั้นมันไม่ใช่เซตที่เล่นได้ทุกคลาสครับ มันไม่ใช่เซตที่เล่นได้ทุกคลาส มันเป็นเซตที่ นะครับผมมัน เล่นได้แค่บางคลาส อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่ามันต้องเป็นคลาส iframe หรือว่าคลาสพิวพิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกค่าพวก ไอค่า DR เนี่ย มันเยอะสำหรับตัวที่ต้อง trade ครับ แต่ถ้าตัวที่เขาหลบมือใช้ iframe หลบมันเร็วมากมันบุ๊บบับบุ๊บบับเนี่ย ถ้าเขาเล่นพลาดแล้วเขาล้มเนี่ยแชทเขาไม่มานั่งสนหรอกว่า เขาจะใส่ถึกให้มันลุกขึ้นมาได้นะครับผมเขาก็ตายเลย เขาถือว่าเขากากและเขาตายเลย มันเป็นอย่างนั้นนะแชท นะ อันนี้ก็สำหรับเป็นเซตที่2นะครับผมสำหรับสายโจมตีนั่นเองครับแชทโอเคเดี๋ยวส่วนต่อไปเนี่ยเราไปดูกันนะครับผมสำหรับสายถึกนั่นเอง โอเคครับผมแชทในส่วนถัดมาเนี่ยเราจะโยกไปที่สาย Defensive แล้วครับ เราจะไม่มาพูดถึงเซตแมนสำหรับสายโจมตีนะเนื่องจากผมบอกแล้วว่ามันไม่คุ้มนะครับสำหรับ stat ที่ได้กับสิ่งที่ต้องเสียไปนะครับผมโอเค ทางด้านของสาย Defensive หรือว่าสายป้องกันนะครับผมภาษาไทยบ้านๆเรียกสายถึกนั่นเองนะครับผมสายตั้งรับนะโอเคเซต gem ที่คุณต้องมีเนี่ย มัน basic มากเลยครับแชทเดี๋ยวผมจะให้เซต basic กับพวกคุณก่อนนะก็คือนะครับผมเราจะพูดถึงนะครับผมสาย DR หรือว่าสายลดความเสียหายก่อนเลยนั่นเองครับแชทสำหรับ นะครับสาย Defensive นะ ก็นะครับผมสาย DR ที่เขาใส่กันเนี่ยจะเป็นกำแพงเหล็กสี่ครับผมแชท อย่าไปจำชื่อเนี่ยแชทโลเกตน้ำแข็งเนี่ยคุณไปถามใครเขาไม่จำหรอกครับ คุณต้องเวลาคุณจะพูดถึงเซตเนี่ยคุณจะต้องเรียกว่ากำแพงเหล็กสี่ ใส่ เล่น DR ครับพี่แฟกผมอะกำแพงเหล็กสี่เรียกอย่างนี้เขาก็จะอ๋อกันนะครับผมโอเค ซึ่งกำแพงเหล็กสี่นะครับแชทเป็น นะครับผมแทบจะเป็น basic แล้วก็แทบจะเป็นเซตที่ตอนเนี้ยสาย DR ทุกคนใส่นะครับผมสายถึกทุกคนใส่นะครับผมโอเคซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะมีเซตไฮบริดอีกอันหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับผมภายหลัง นะครับผมถัดจากเซตหลบก่อนนะฮะก็โอเคทางด้านของ DR เนี่ยครับแซตเขาจะใส่สายนี้กันเลยกำแพงเหล็ก4อันคุณไปกดซื้อใน ตลาดได้เลยหรือบางคนอาจจะยังไม่มีก็ลงสาระดำเปิดได้มาก็เหมือนกันนะแชทแต่ว่าตลาดน่าจะล้นแล้วนะกำแพงเหล็ก4นะครับผมแชท มันก็จะได้ DR บวก30นะครับผมเนื่องจาก เซตนะครับผมที่สวมใส่4เม็ดเนี่ย ทางด้านซ้ายได้บวก18ใช่ไหมแล้วก็เราจะได้อีกนะครับผมเม็ดละ3นะ3คูณ4เป็น12 12บวก18เป็น30แชทแล้วก็ผมมาลืมบอกไปตั้งแต่เซตนะครับผมโจมตีไล่ลงมาแล้วคืออันเนี้ยเป็น stat เก่านะครับผมหมายความว่าเป็น stat ของหินที่ยังไม่ amp มาผมถ้าคุณ amplify หรือว่าคุณอัปเกรดแร่แล้วเนี่ย มันจะทำให้นะครับผมค่า stat เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกซึ่ง เดี๋ยวคุณก็ลองไปดูกันนะซึ่งตัวแบบแร่เนี่ยมันจะสามารถอัปเดตมันจะสามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีกนะครับผมเดี๋ยวเรามาแนะนำหลังคลิปกันนะครับผมโอเคอันนี้คือ สาย DR นะครับผมแชทที่เราบอกไปนะครับผมโอเค <coughs> กำแพงเหล็ก4นะไปหาใช้กันนะครับผม โอเคครับแชทไล่ต่อมาได้เลยสำหรับนะครับผมสาย Defensive ถัดมาคือสายหลบครับแชทสายหลบที่เขาใส่กันเนี่ยถ้าจะเอาแบบหลบจ๋าหลบสุด basic ที่เขาใส่กันเลยครับแชทก็คือเซตที่ผมกำลังจะขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยครับผมคลื่น4ครับผมแชท เห็นไหมหลบหลีกบวก24นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูอีกนิดนึงนะผมไม่แน่ใจว่าทางด้านของคลื่นเนี่ยเม็ดหนึ่งมันได้เท่าไหร่evasion 6นะครับผมก็คือหมายความว่าถ้าคุณใส่4เม็ดเนี่ย6 4 24ถูกไหมแล้วคุณบวกกับ24ด้านซ้ายนะผมมันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ48นั่นเองครับแชทก็คือหมายความว่าถ้าคุณใส่เซตเนี่ยผลรวมที่คุณจะได้เพิ่มมาใน stat เนี่ยคือหลบหลีกนะครับผมหรือ evasion บวก48ครับแชทโอเคทีเนี้ยมันยังไม่ใช่ stat ที่ดีที่สุดนะเพราะว่าเนี่ยถ้าคุณ amp เนี่ยครับ เห็นไหมแชทถ้าใครอยากรู้ว่า amp ยังไงนะผมเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยใช้สิ้นหวัง30สเก็ตเวทมนต์50นะผมแล้วก็ ไอ เนี่ย Magical Lightstone Crystal ผมไม่แน่ใจภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะแร่สุกสว่างอะไรสักอย่างปะไม่น่าใช่ เนี่ยมันคืออันเนี้ยครับแชท ไออัญมณีเวทมนต์ สุกสว่างนะผมสาว่า ภาษาไทยเรียก ประมาณนั้น มันคือเม็ดเนี่ยแหละครับแชทโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวิธีอัปเกรดนะแต่ว่ายังไม่หมดครับแชทไอเซตต่อไปที่ผมกำลังจะให้คุณเนี่ย โอเคนะครับแชทมาถึงกับเซตสุดท้ายที่ผมจะแนะนำสำหรับ Defensive แล้วครับแชทหรือว่าสายป้องกันก็คือเซต Hybrid นะครับผมโอเคสำหรับภาษาไทยมันคือเซตผสมผสานมันคือเซตกึ่งๆครับแชทมันคือเซตที่จะหลบก็ไม่หลบมันคือเซตที่จะลดความเสียหายก็ไม่ใช่ลดความเสียหาย มันคือมีทั้งลดความเสียหายทั้งหลบหลีกกับแชท ทีเนี้ยไอเซตเนี่ยมันเหมาะแค่กับบางอาชีพครับแชทนี่ผมกำลังขึ้นให้โอเคบางคนเห็นแล้วงงครับผมแชทว่า มันคือยังไงนะคือทำไมมันถึงเหมาะแค่บางอาชีพครับพี่ต้องบอกแชทก่อนครับว่าเซตเนี่ย ถ้าคุณไม่ใช่ตัวที่มีหลบเนี่ยแล้วคุณไปใส่ว่าคุณอยากเฮ้ยผมอยากมีแบบว่า stat หลบเพิ่มขึ้นมากันพวกคนที่ไม่มีแม่นตีไม่ครับแชทยุคเนี่ยถ้าหลบเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นอะตายครับผมแชทตายถ้าคุณเป็นอาชีพที่ไม่มีค่า stat หลบหมายความว่า ไม่ใช่พวก อาชีพที่มันสามารถเรียก buff หลบออกมาได้นะแชทเช่นพวก Striker Mystic อย่างเงี้ยคลาสพวกนี้เนี่ยเขาจะมี skill ที่กดเรียกนะครับผมค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นมานะครับผมแชทแล้วก็ไม่ใช่แค่อาชีพพวกนั้นมันก็จะเป็นบางอาชีพที่ นะครับเขา มี passive ที่เป็นค่าหลบหลีกอยู่ซึ่ง Striker กับ Mystic ก็มีอีกนะครับผมมูซาก็มีสามารถเล่นได้ครับผมพวก Assassin อย่างเงี้ยมีซึ่งคลาสพวกเนี้ยสามารถบิวหลบได้เล่นไฮบริดได้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เก่งนะแชทอย่างมูซาก็อาจจะต้องหลบไปเลยเงี้ย แต่ Striker เนี่ยเป็นตัวที่เล่นไฮบริดและเก่ง Mystic hybrid แล้วเก่งเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวแชทที่เล่นได้แทบทุกสายเลย Striker Mystic DR ก็โหดเล่นสายแรงก็โหดถ้าคุณเล่นนี่เก่งหลบแม่งก็ถึก เล่นไฮบริดก็ถึกนะครับผมแต่ก็อาจจะต้องอ่านเป็น patch ไปนะครับผมว่า patch ไหนเล่นสายไหนถึกสุดนะครับสำหรับพวก Striker Mystic นั่นเองครับแชทนะแล้วที่คุณเห็นว่าทำไมมันเยอะจังเลยครับพี่ที่พี่แปะมาให้เนี่ย มันเยอะครับแชทเพราะว่าคือผมจะหมายถึงว่าเนี่ยไอ้1 2 3 4ไอ้4เซตเนี่ยคุณใส่เซตไหนก็ได้ครับแชท stat ที่ได้มาเนี่ยมันจะเหมือนกัน เพราะว่า ไอ้ความต่างของ4เซตเนี่ยมันคือไอ้ต้าน CC ด้านล่างครับแชทซึ่งมันมีผลกับ monster เท่านั้นแล้วในยุคนี้นะเนี่ยที่มันต้านเนี่ย stun ช็อตแข็งต้านสลบล้มลงไอ้ต้านกระเด็นลอยต้านอะไรไอ้พวกเนี่ย แต่ก่อนมันก็มีผลกับคนแหละใช่แต่ว่าตอนนี้เขาลบค่า resistance ออกจากเกมไปแล้วนะครับผมสำหรับในโหมดของ PVP นะก็คือถ้าคุณจะใส่เซตเนี่ยมา PVP คุณเลือกเอาเลยครับใน4เซตเนี่ยมันใส่ได้หมดเลยทุกอันแล้วนี่คือ best hybrid นะผมที่ดีที่สุดนะครับผมของนับสาย defensive นั่นเองสำหรับพื้นฐานที่ใครอยากจะใส่แล้วแนะนำที่ผมหามาได้นะผมแชทโอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับแชทอ่ะเดี๋ยวผมปิดท้ายไว้อีกนิดนึงสำหรับคนที่เอ้ยพี่ผมเมื่อกี้พี่รีบพูดผมไม่แน่ใจนะผมว่า มันอัพยังไงนะผมแชทโอเควิธีที่คุณจะมาดูว่าคุณจะอัปเกรดแร่สุกสว่างยังไงนะครับแชทการ amplify หรือว่าการเสริมพลังมันเนี่ย คุณไปพิมพ์ว่าเสริมพลังก็ได้ผมไม่แน่ใจนะหรือถ้าไม่งั้นก็มาเนี่ยที่หมวด fact ทับแร่นะครับผมแล้วคุณก็มากดดูแล้วคุณก็เลื่อนหาอันที่มันเขียนว่าเสริมแก่งเสริมพลังอะไรสักอย่างในแชทที่มันจะไม่ค่อยมีคนมาขายเนี่ย นั่นแหละคุณแล้วคุณก็มาชี้ดูมันจะเขียนอยู่ด้านล่างสุดในแชทเนี่ยเห็นไหมเมาส์ผมตรงเนี้ยให้คุณดูเห็นปะ มันก็เขียนว่าคุณต้องมีแร่เนี่ยแบบธรรมดาก่อน1ชิ้นแล้วก็ Crystallize น่ะ end time ก็คืออันนี้มันมีจุดจบอะไรสักอย่างครับแชทแล้วก็ Magical Shard 50 ก็คือสเก็ตนะครับผมเวทมนต์50 อัน นะครับตอนนี้แม่งหาโคตรยากไม่รู้ มีคนลงให้อย่างนะครับผมแล้วก็ Magical Lightstone ก็คือไออันที่ผมบอกเมื่อกี้ อันนี้มันมี สุกสว่างอะไรสักอย่างนะแชทอันนี้ใช้เยอะซึ่งวิธีหาอันนี้นะผมแชทเดี๋ยวผมพาไปนิดนึงบางคนงงว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายังไงตอนแรกๆนะผมแชทที่คุณได้มาจากสาลาดำคุณเปิดจากนู่นนี่นั่นได้หรือไม่ก็คุณไปซื้อจาก ตลาดมาก็ได้ครับแชทเนี่ยคุณเปิดออกมาใช่ไหมแล้วคุณดึงอันที่คุณคิดว่าคุณไม่ใช้มานะครับสมมติผมดึงมา10นะ ผมดึงอันนี้มา5ผมดึงผมสามไม่ได้ใช้แล้วคุณไปหา NPC ที่ชื่อว่าเดลิชายครับแชทไอเด็กนี่เลยครับ เดลิชายนะผมภาษาไทยสาวว่าชื่อดัลลิชายนั่นแหละเหมือนกันคุณกดเข้าไปคุยครับ คุณกด exchange ครับแลกเปลี่ยน E นะฮะแล้วคุณก็กดไปเลยครับเนี่ยกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งกด F ก็ได้แลกหมดเลยอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยคุณเวลาคุณเปิดห่อสารดำได้มาเงี้ยคุณอย่าเพิ่งไปแบบแลกหมดนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้แร่ที่มันแพงมาด้วยครับแชทแล้วคุณก็ไม่ทันดูเผลอกดแลกซึ่งมันไม่คุ้มเลยที่ได้มานะครับผมจัดกับราคากับความหายากของมันอะไรอย่างเงี้ยผมแชทนะโอเคครับผมแชทคลิปนี้ก็น่าจะปิดไว้เพียงเท่านี้ครับผมใครอยากได้อะไรยังไงต่อโข่งในเกมโข่งเซิร์ฟพิมพ์ในดิสผมมาหรือเม้นใต้คลิปคุณบอกผมได้นะคุณอยากได้คลิปอะไรอ่ะผมอยากได้ยินไว้คือจริงๆเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยจริงๆผมขออนุญาตขึ้นไว้หน่อยละกันนะผมเนื่องจาก มีทางด้านของ นะครับผมเป็น FC ละกันนะแชทเขาโข่งในเกมมาครับผมหรืออาจจะเป็นคนที่ผู้เล่นใหม่อยากได้เซตแรกแนะนำละมั้งครับแชท เขาโข่งมาในเกมเป็นแชทเซิร์ฟนะแล้วก็ นั่นแหละเขาก็พิมพ์ชื่อผมเหมือนประมาณว่าเอ้ยวินทวอครับขอหน่อยนะแบบ คลิปแนะนำ gem นี่แหละครับแชทเดี๋ยวผมเปิดให้ เนี่ยเห็นไหมผมกลางให้เนี่ยคุณ เดทเลิฟนะผมถ้าดูคลิปอยู่ว่า ผมขอบคุณมากครับผมวันนี้ผมบอกเลยผมดีใจมาก ผมบอกก่อนเลยคือ ผมอยากได้อย่างเงี้ยแชทคือคุณอยากให้ผมทำอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ PVP เงี้ยคุณบอกมาเลยเว้ยแต่ถ้าผมทำไม่ได้นะผมก็จะบอกไปตรงๆว่าผมทำไม่ได้เช่นแบบให้ผมไปสอนวิธีเล่นอาชีพอื่นผมไปสอนนู่นนี่นั่นที่ผมไม่มีความรู้ผมก็จะบอกว่า ผม ทำไม่ได้นะผมทำไม่เป็นอย่างเงี้ยคลาสนี้เล่นไม่เป็นด้วยแต่ถ้าเป็นพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแชทคุณโข่งมาอย่างเงี้ยคุณเชื่อว่าผมอ่านแล้วผมยิ้มไม่หยุดเลยนะเว้ยแบบเฮียมีคนว่าอยากได้เหรอมีคนว่าเห็นว่าเราทำแล้วมัน โอเคว่ะมันสอนมันให้ความรู้แพท ล่าสุดได้สำหรับสาย PVP ผมดีใจนะเว้ยแชทผมโคตรดีใจเลยนะดังนั้นใครอยากได้อีกเนี่ยเอาเลยแชทนิดนึงกดไลค์กดแชร์เม้นอะไรก็ได้เว้ยคุณสื่อสารกับผมให้คุณรู้ว่าคุณอยากได้อะไร ผมทำให้ได้หมดนะผมแชทโอเคนะอยากได้อะไรต่อมาเนี่ยลองบอกมาได้เลยครับแชท ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรครับผมแชทลองบอกกันมาหรือว่ารอติดตามผมกันนั่นเองครับแชทโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับแชทถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ เหมือนเดิมนั่นแหละเจอปืนนะแชท
Waiting for my life 내 눈앞에 너에게 말하고 싶은 걸. You're my shooting star.